ต่อไปผมมองแล้วก็หันขึ้นไปครับปึ๊บนี่เราจะคูณบล็อกเพชรเพิ่มขึ้นไปครับโอ้โหสูงจะจัดเลยครับเจ้านี้อะไรวะเนี่ย เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ Minecraft Challenge นะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้ฮะคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะรู้จักเจ้า spy glass ใช่ไหมครับหรือไว้กล้องส่องทางไกลนะครับผมก็คือแบบในวันนี้เนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมาครับรู้สึกว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ย8แบบเลยนะครับผมโคตรเยอะนะครับก็อย่างแรกเนี่ยขอตัดไม้ก่อนละกันนะครับนานแล้วนะที่ไม่ได้เกิดมาตรง biome jungle นะครับเนี่ยก็จะมีแบบแตงโมให้เรากินนั่นเองนะครับถือว่าเยี่ยมมาเลยครับผมแล้วก็ตอนสร้างโลกนี่ผมสังเกตเห็นอันนึงฮะมี portal rune ตรงนี้ด้วยครับผมโคตรโชคดีครับแล้วมันอยู่จุดยอดเลยนะโคตรเท่อะเอาล่ะขึ้นมานะครับไหนดูของในกล่องซิมี obsidian นะครับผมเหล็กนิดหน่อยแล้วก็มีเกราะด้วยเหรอเฮ้ยกันไฟฮะเอาล่ะเก็บมาก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้บล็อกนี้เราขุดไม่ได้ว่ะ <laughs> ช่างมันก่อนแล้วกันเอาล่ะทีนี้เนี่ยเรามาแบบหาอุปกรณ์กันดีกว่ามาตรงนี้มีหินให้ขุดไหมฮะตรงเนี่ยตรงนี้มีอยู่ว่าผมลงมาขุดเลยละกันคือบอกว่าถ้ามีอุปกรณ์หินเนี่ยมันก็จะแบบเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคครับผมมา3อุปกรณ์ของเรานะครับเรียบร้อยซึ่งแรกที่สำคัญในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นcopper นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเอาไว้ craft แบบ spy glass นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นเลยฮะอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วครับขอสักหน่อยละกันนะครับขุดไป copper ของเราก็บอกได้ใช้แน่นอนวันนี้เนี่ยแล้วก็ข้างๆก็มีเหล็กด้วยนะครับนี่แจ่มไปเลยเฮ้ยได้ตกมาไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมฝั่งนี้มีหมู่บ้านด้วยครับเป็นหมู่บ้านแบบขึ้นไปบนภูเขานะครับผมผู้แจ่มเลยจังหวะนี้ขอปล้นของหน่อยละกันฮะอย่างแรกเลยขอเตียงแล้วกันมาจะได้ไว้นอนพักนะครับแล้วก็ขอกินอาหารก่อนเลย <laughs> หิวจัดจริงๆถ้าเราเจอทะเลทรายเนี่ยก็อยากจะหาเป็นแบบว่าพีระมิดนะครับเพราะแบบเราต้องการ TNT นั่นเองมันจะมี spy glass TNT อยู่นะครับซึ่งอะไรที่แบบว่าสุดยอดไปเลยไง iron golem นะครับขอเลยแล้วกันมาแร่เหล็กฟรีของเรานะครับต่อไปเรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมีเหล็กอยู่5แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก2เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเผาแร่ทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วกันนะครับเนี่ยขโมย blast furnace มาด้วยนะครับว่าอยู่ที่สูงเลยนี่ว่ะถ้ามองไกลอาจจะเห็นแบบ biome เพิ่มนะครับ20แล้วกันมาไหนดูซิมีแบบเฮ้ยเนี่ยทะเลทรายคุณผู้ชมน่าจะมีพีระมิดนะเดี๋ยวต้องลองไปสำรวจดูนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแร่เผาเสร็จหรือยังเนาะจริงๆแตงโมก็ดีนะครับแต่แบบมันกินเพิ่มทีละหนึ่งอ่ะเปลี่ยนมากินขนมปังแล้วกันเรียบร้อยฮะโอ้โหได้มาชุดหนึ่งเลยนะเอาล่ะเผาได้แบบเยอะแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเผาเหล็กซะหน่อยแล้วกันนะครับ3ก้อนมาออกเดินทางกันดีกว่านะครับพีระมิดของเราเราต้องเจอให้ได้เลยฮะว่าแต่ก่อนอื่นนะฮะขอถังน้ำหน่อยแล้วกันจะได้ปลอดภัยครับผมปึ๊บตักไว้ sugar cane ก็เยอะนะครับเนี่ยเก็บไว้น่าจะมีประโยชน์นะผมว่านี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชมมาเราไปสำรวจเลยดีกว่านะครับเฮ้ยจะมืดแล้วเหรอเร็วจังนะฮะเพิ่งสำรวจได้นิดเดียวเองอะเอาเป็นว่านอนก่อนละกันครับผมให้มันเช้าเนาะแล้วก็ทีนี้ spy glass ใหม่อันแรกครับเราต้อง craft ให้สำเร็จให้ได้ขุดลงตรงนี้นะครับไปแล้วก็ขุดเลยฮะนี่ TNT ของเรานะครับที่เราต้องการแต่ว่าของในกล่องเนี่ยขอให้มันดีด้วยแล้วกันนะไหนดูซิ emerald นะครับผมใยเหรอมีอะไรอีกปะเฮ้ยแอปเปิลทองฮะใช้ได้อยู่ต่อไปแอปเปิลทองเพิ่มฮะแล้วก็มีทองนะครับแค่นี้เหรอโอ้โหใจร้ายเหมือนกันนะเนี่ยไม่เป็นไรขึ้นไปดีกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวเรามา craft ของอย่างแรกเลยดีกว่านะครับเนี่ยรู้สึกว่าจะวาง2อันแบบนี้นะครับแล้วก็ TNT ตรงนี้ครับผม nuke spy glass ครับโอ้โหดูดิสีเป็นแบบ TNT เลยนะฮะไหนลองดูสิมองไปครับปึ๊บมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะมองไปมันไม่มีอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวมันวางแบบเป็น nuke ได้เหรอโอ้โห ระเบิดไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมแค่มองก็ระเบิดเลยเหรออะไรวะเนี่ยมานึงผมขอลองเล็งตรงนี้ดูแล้วกันนะครับปึ๊บแล้วก็ว่ะถ้าเป็นระยะที่แบบเรามองเห็นเนี่ยมันก็จะระเบิดไปเลยฮะโอ้โห nuke เพียบครับผมซึ่งมันน่าจะอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเข้าใกล้อ่ะเฮ้ยแต่ว่าเราใช้นี่ขุดเหมืองได้นี่หว่าเป็นตรงนี้แล้วกันครับ ได้ไม่กล้าอยู่ใกล้เลยเดี๋ยวเจ็บนะครับเฮ้ยเฉยเอ้ยตรงนี้ก็ยังโดนเหรอแรงสั่นสะเทือนนะฮะเอาล่ะใส่เข้าไปเยอะเลยครับระเบิดไปจะได้ลงเหมืองไงคุณผู้ชม easy ฮะว่ะคุณผู้ชมผมขอทดสอบระยะมันหน่อยนะครับถ้าเป็นบนภูเขาถึงปะไม่ถึงนะครับแล้วถ้าแบบผมเพิ่มไอเนี่ย render distance นะครับไหนดูซิถึงหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนจะถึงว่ะคุณผู้ชมคือถ้าเราเพิ่มระยะมันก็แบบวาง nuke ได้ไกลขึ้นเหรอแล้วถ้าเป็นแบบ20อ่ะแบบนี้นะครับถึงหรือเปล่าเฮ้ยเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าแบบไปถึงนะฮะเฮ้ยก็โกงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าเดี๋ยวนะตอนนี้อยู่ทะเลทรายนะครับเรามา craft ไอ้นี่กันดีกว่ากระจกครับคุณผู้ชมเราต้องการกระจกถามว่าเอากระจกมาทำอะไรใช่ไหมครับมา1อันนะครับผมวางไว้ตรงนี้แล้วก็ copper ครับนี่เอ็กซเรย์ spyglass นะครับไหนลองดูซิคลิกขวาไปครับฟรึบขุดไปเลยฮะดูดิเป็นแบบว่าการเอ็กซเรย์หาเหมืองนะครับไหนดูซิโอ้โหแต่ก็แหลกเหมือนกันนะเนี่ยมันขุดไปแบบนี้เลยอ่ะเอาใหม่ดิมองไปครับขุดลงไปอีกไปอีกลึกฮะลึกไปอีกซึ่งตอนนี้เห็นแร่แล้วฮะแต่ว่ายังไม่เจอเหมืองนะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาคลิกรัวๆเลยดีกว่ามาเหมือนว่านี้เนี่ยมันจะขุดไปโดยที่แบบไม่ทำลายแร่ด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยนะผมว่าเดี๋ยววางน้ำแล้วโดดตามลงไปเลยดีกว่าฮะจับไปเลยครับคุณผู้ชมลงมาเลยนะฮะ จะได้ตามหาง่ายไงปึ๊บลงมาตรงนี้นะครับนี่มีเหล็กด้วยกำลังพอดีเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันคุ้นๆฮะใช่ amethyst หรือเปล่าวะขอดูหน่อยฮะเพราะว่ามันมีอันนึงที่แบบเราใช้ amethyst craft ได้อะเอาล่ะขอหน่อยนะครับขุดไปน่าจะต้องการแค่บล็อกเดียวนะครับผมเอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนนะครับอย่างต่อไปคุณผู้ชมอยากได้เหล็กเพิ่มมาเอ้ยตกมาเฮ้ยไม่ตายด้วยเหรอโคตรถึงฮะอ๋อเนี่ยเจอเหมืองแล้วมี monster หรือเปล่านะขอระเบิดไปก่อนเลยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองระเบิดดูครับเจ้าวันนี้อะระเบิดไปเลยครับอ๋อนี่ไงมี spider ตรงนี้นะครับก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงน่าจะตายแล้วครับเจ้าวันนี้เฮ้ยมีตัวเขียวด้วยเหรอไม่เอาวางไปก่อนครับระเบิดเนี่ยวาง bomb ไปฮะถือว่าแบบใช้ประโยชน์ได้ดีเลยนะเอาล่ะปลอดภัยแล้วลงมาดีกว่าทีนี้ขุดต่อดีกว่านะครับฟึบลงไปครับผมยังไม่เห็นแร่อะไรสำคัญเลยนะเจอเพชรบ้างวะเนี่ยไม่มีเลยเหรอขอหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชม monster เริ่มมาแล้วครับใจเย็นนะค่อยๆคุยกันได้ไหมเนี่ยเฮ้ยผู้ชมเจอเพชรแล้วครับไปเลยต้องการ pickaxe ใหม่ครับผม pickaxe เหล็กของเราขอหน่อยนะได้เพชรแล้วฮะขอเลยละกันหนึ่งเองเหรอโอ้โหต้องหาเพิ่มแล้วว่ะเฮ้ยเนี่ยตรงนี้ก็มีครับถ้าใช้เอ็กซเรย์หาจริงน่าจะเจอเยอะนะผมว่าใช่ไหมต้องลองดูฮะขุดไปฟึบเจอหรือเปล่าไม่เจอว่ะเพิ่มไปมีเหมืองอยู่ข้างล่างอีกนะครับฟึบวางไปก่อนเนาะเฮ้ย Enderman ว่ะขอวาง bomb หน่อยแล้วกันวางไปครับระเบิด Enderman ตรงนู้นตายหรือเปล่าเรียบร้อยฮะเหมือนจะตายนะครับ drop Ender Pearl หรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อไม่ drop เหรอโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราขอขุดเหล็กเพิ่มหน่อยนะครับผมเพราะวันต่อไปเนี่ยต้องใช้เหล็กนะฮะเอาล่ะได้มาชุดหนึ่งแล้วนะครับน่าจะพอแหละอ่ะเผาไปครับอย่างต่อไปเดี๋ยวเรามา craft เพิ่มมาดีกว่าสำหรับอุปกรณ์เนี่ยอย่างแรกเลยก็จะเป็น amethyst นะครับวางไว้แบบนี้ผมแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เหรออ๋อมันใช้บล็อก copper ครับอันนึงแต่ว่านี้เนี่ยน่าจะได้แล้วนะครับเป็นบล็อกเหล็กก่อนนะครับวางแบบนี้นะแล้วก็เป็น copper 2อันครับนี่ก็จะเป็น minion spyglass นะครับเห็นไหมเป็นรูป minion ด้วยนะครับไหนดูซิคลิกขวาไปครับนี่มันก็จะมีแบบเอ้ยน้องติดอ่ะมันจะเป็น iron golem ตัวจิ๋วนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบกองทัพ minion มาช่วยเราผู้ชมซึ่งก็เดี๋ยวค่อยเสกเพิ่มแล้วกันนะฮะเพชรเหมือนจะ craft ได้หรือยังนะวางแบบนี้ผมปึ๊บจัดไปนี่ multiplication spyglass นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนคูณเพิ่มนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมองดูแล้วกันนี่ถ้าเรามองใช่ไหมแล้วก็แบบไหลไปครับนี่มันก็จะแบบเหมือนแบบคูณเพิ่มนะครับผมซึ่งจริงๆผมควรใช้กับบล็อกเพชรนะใช่ไหมเพราะฉะนั้น craft บล็อกเพชรก่อนเลยครับนี่แบบนี้นะบอกเลยอันนี้โกงแน่นอนฮะมาวางบล็อกเพชรไว้ตรงนี้นะครับต่อไปผมมองแล้วก็หันขึ้นไปครับฟืบนี่เราจะคูณบล็อกเพชรเพิ่มขึ้นไปครับโอ้โหสูงจะจัดเลยครับเจ้านี้อะไรวะเนี่ยโคตรโกงฮะดูดิแล้วเราก็แบบมองทางซ้ายทางขวาได้หมดเลยนะครับโอ้โห รวยครับผมพูดได้คำเดียวว่ารวยได้มาแล้วเกราะเพชรของเรานะครับไม่ได้ต้องบอกว่าอุปกรณ์เพชรเลยนะครับมาอย่างแรกก็ full diamond ก่อนเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของเราเฮ้ยนะไม้หมดแล้วเหรอเออว่ะเพิ่งสังเกตเลยฮะเดี๋ยวมันปั๊มเพิ่มได้นี่หว่าแป๊บนึงนะวางแบบนี้นะครับแล้วก็อ่ะมองเพิ่มไหมครับปึ๊บโอเคมันแบบนี้ก็ได้อยู่นะโอเคตอนนี้ก็อัปเกรดเป็นเพชรแล้วนะครับนี่ถือว่าแบบดีขึ้นเยอะเลยนะฮะซึ่งของที่เราจะถือไว้เนี่ยเอาเป็นแบบ nuke ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เอ็กซเรย์ฮะนี่ก็มีประโยชน์เยอะนะเอาล่ะต่อไปเรามาเพิ่มเป็น obsidian กันดีกว่าทำเป็นแบบประตูนะครับผมน่าจะทำได้ไม่ยากนะผมว่าอย่างแรกก็ขอขุดไปก่อนแล้วกันปึ๊บแบบนี้นะครับก็คือแบบเราเนี่ยวางรูปร่างเป็นประตูใช่ไหมแล้วค่อยๆเพิ่มเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยครับนี่แบบนี้ครับผม200 IQ ฮะจัดไปแบบนี้ฮะเรียบร้อยประตูของเราแล้วก็ craft เลยแล้วกันฮะนี่ไฟแช็กครับผมจุดไปเนาะทีนี้ของเหล็กน่าจะพอแล้วฮะเดี๋ยวเราเสกกองทัพเราไว้ดีกว่านี่ minion นะครับเสกไว้ตรงนี้จัดไปเอาแบบกี่ตัวดีวะเอาไว้แบบไปช่วยเราต่อสู้นะฮะเดี๋ยวทำเป็นบล็อกทองด้วยดีกว่าครับนี่แล้วค่อยไปปั๊มเพิ่มแล้วกันว่าอีกอย่างหนึ่งนี่หว่าไปนึงวางบล็อก copper แบบนี้นะครับแล้วก็ amethyst ครับผมนี่เป็น giant spy glass นะครับไหนลองมองดูสิปึ๊บนี่จะเป็น iron golem ยักษ์ไปเลยนะครับโคตรเท่อะบอกเลยอันเนี่ยเดี๋ยวลอง warp ไปดูแล้วกันเอาล่ะ warp มาเรียบร้อยนะครับทองแดงเหลือปะวะโอเคเหลืออยู่อย่างต่อไปเนี่ยจะใช้เป็นควาร์ในการ craft ฮะแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะอันเนี่ยอย่างแรกก็เดี๋ยวขอปั๊มอันนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บปั๊มขึ้นไปฮะโอเคเดี๋ยวเรามา craft กันเลยดีกว่านะครับนี่ nether quartz นะครับแล้วก็ copper แบบนี้ผมเราจะได้เป็น portal นะครับถามว่ามันใช้ยังไงนะครับอย่างแรกเนี่ยเราคลิกขวาไปหนึ่งครับนี่มันก็จะเป็นประตูหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อีกประตูหนึ่งเดี๋ยวเป็นตรงไหนดีว่าเราไปตรงนั้นแล้วกันนะครับนี่เปิดไปครับผมก็คือแบบผู้ชมรู้จักเกม portal ปะมันจะเป็น2ประตูที่เชื่อมกันอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับปึ๊บเชื่อมปะวะเฮ้ยทำไมไม่ไปวะเดี๋ยวอ๋อนี่ไงวะมาแล้วนะครับผมถ้าเราคลิกขวาอีกรอบเนี่ยเหมือนอาจจะหายไปแบบนี้นะครับก็แจ๋วเหมือนกันนะแต่อย่างแรกเนี่ยอันนี้เป็นจุดกลับใช่ไหมแล้วก็จะเปิดประตูหนึ่งไว้นะครับแล้วก็เราจะตามหาเป็นแบบ fortress อะไรเงี้ยนะครับจะได้มีแบบประตูวะไปกลับนะครับผมโคตรแจ๋วเอาล่ะผู้ชมเดี๋ยวลองใช้ดูเลยดีกว่านะครับนี่คลิกขวาเพิ่มนะครับตรงนี้ปึ๊บไหนลองกลับไปดูซินี่ไงผู้ชมกลับมาตรงนี้ได้แล้วครับโคตรเฟี้ยวอ่ะกระโดดกลับไปนะครับ fortress ครับผมตอนนี้เนี่ยเราต้องล่าเป็นแบบแท่ง blaze นะครับแล้วก็ค่อยไปแลกของ piglin นั่นเองว่าแต่มันอยู่ไหนวะ spawn blaze เนี่ยนี่ไงเจอแล้วอย่าเผลอระเบิดแล้วกันเดี๋ยวมันเละเกินนะครับค่อยๆมาทางนี้เอาล่ะเสก minion มาครับเอามาช่วยสู้นะอย่าเยอะเลยครับผมขอหรือเปล่านะน่าจะได้แล้วแหละมา blaze มาเลยเพื่อนพร้อมแล้ว minion เยอะจัดฮะขยายให้เป็นร่างยักษ์ดีป่าวะเดี๋ยวลองดูฮะ giant นะครับผมมองไปฟึบนี่โอ้โหเป็นร่างยักษ์เลยนี่ฮะเกิดมาแล้วนะครับเจ้านี้โอ้โหโดนลุมฮะน่าสงสารว่ะเจ้านี้พวกเยอะครับไปดิเพื่อนเสก minion ตรงนี้นะครับแล้วก็เสกให้มันเป็นร่างยักษ์นี่แหละไอ้ตรงนี้ก็มีนี่หว่าโอ้ยโดนไฟไหม้เจ้านี้ก็เสกเพิ่มไปดิครับนี่มาช่วยหน่อยนะเพื่อนตรงนี้แหละสู้เขาเจ้า golem นี่ golem ยักษ์ครับช่วยเราแล้วเราก็ต้องช่วยมันด้วยนะครับตบไปโดนไปดิขอหน่อยเพื่อนแค่8แท่งก็พอนะเรียบร้อยฮะได้แท่งแรกมาแล้วเฮ้ยผู้ชมกองทัพยักษ์ของเราก็ใช้ได้ผลเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยได้นะผมไปเพิ่มผิดอะกลายเป็น blaze ยักษ์เลยเมื่อกี้ฮะอ่ะ blaze ยักษ์ก็ได้น่าจะสู้ง่ายอยู่นะโอ้โหกำลังเดือดเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้เนี่ยอ่ะมีแท่ง blaze ไหมฮะแถวนี้เอาล่ะตอนนี้กำลังเดือดเลยนะครับมาได้จะครบ8แล้วครับผม7แล้วอีกนิดเดียวอยู่ตรงนี้เหรอครับตบไปดิครับเรียบร้อยเอ้ายังไม่ครบอีกเหรอเรียบร้อยครับผู้ชมได้มาแล้วนะครับแท่งที่8ของเราเนี่ยมาเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าผมว่านะซึ่งประตู warp ของเราวางไว้ไหนวะลืมแล้วเนี่ยอ๋อนี่เจอแล้วครับประตู portal ของเรานะครับเข้าไปฟึบโอเคฮะจากวันนี้ warp กลับมาแล้วนะครับนี่เรียบร้อยต่อไปก็เหลือแลกของกับ piglin นะครับประเด็นเปิดประตูไว้ใหม่อีกรอบก่อนตรงนี้นะครับต่อไปหา piglin ครับผมเอาล่ะสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับมาแล้วก็โอ้โห piglin เยอะเลยว่ะแลกไปครับทองเพียบครับผมโยนไป มาปะเนี่ยมาปะเนี่ยเอาไปเพื่อนทองเรามีเยอะมาแลกกันดีกว่านะเอาล่ะทองมีเท่าไหร่โยนไปให้หมดนะครับเนี่ยใช้ให้มันคุ้มอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็มีทองเหมือนกันนะครับอ่ะเพิ่มมาหน่อยแล้วกันเฟ้อประมาณนี้ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะ biome นี้มันมี Enderman นี่หว่าเราจะไปสู้ดีป่าวะนี่ไงอยากเห็น Enderman ยักษ์อ่ะคุณผู้ชมขอลองหน่อยแล้วกันนี่ giant นะครับมองไปปุ๊บโอ้โหกลายเป็นตัวยักษ์แบบนี้เลยนะฮะเอาอีกดิโอ้โหโคตรเท่คุณผู้ชม Enderman ยักษ์ฮะแล้วก็ระเบิดไปดิครับนี่มี nuke อยู่นะตายป่าวะตายป่าวะระเบิดไปเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนจะไม่ตายนะฮะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมเฮ้ยตบได้อยู่ตบรองเท้ามันนะฮะตบได้อยู่ขอหน่อยได้ไหม Ender Pearl อ่ะเรียบร้อยฮะ drop ปะวะเนี่ยตัวยังใหญ่นะครับผมรู้สึกแหลกๆเลยเวลาสู้มันอ่ะหนีกลับเข้าไปดีกว่าฮะได้ Ender Pearl มา11แล้วนะครับเฮ้ยถือว่าได้เร็วนะผมว่าแจ๋วอยู่ฮะขออีกนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมแล้วก็ทีนี้เนี่ยประตู warp นะครับเอ้ยไม่ต้องสร้างได้หว่าเรา warp กลับไปได้ลืมเอาล่ะน่าจะได้เวลากลับแล้วนะครับนี่16แล้วกลับดีกว่าคุณผู้ชมขี้เกียจอยู่แล้วครับ spy glass เนี่ยที่เรา craft ได้มันยังไม่หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเรากลับกันดีกว่าไปเลยยิงแบบนี้นะครับโอเคหายไปแล้วเนาะยังเหลือให้เรา craft ต่ออีกฮะแล้วก็ทีนี้ใช้เอ็กซเรย์ขึ้นไปด้านบนดีป่ะฟรึบจัดไปครับเดี๋ยวเรายิงประตูดูนะครับตรงนี้ครับผมแล้วก็ยิงตรงนี้ได้อยู่นะ warp เข้าไปครับนี่ไงออกมาได้แล้วคุณผู้ชมใช้ได้อยู่นะเนี่ยไอประตูนี้เนี่ยผมว่าเรานอนก่อนดีกว่าให้เป็นตอนเช้านะครับผมสำหรับ spy glass ต่อไปเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบว่าใช้โต๊ะ enchant ในการ craft นะครับผมซึ่งของก็เหมือนจะครบอยู่นะเอาเป็นว่ามา craft กันเลยแล้วกันฮะทำเป็นกระดาษนะครับผมแล้วก็หนังสือใช่ไหมเนี่ยได้แล้วฮะรับมาแบบนี้นะครับผมต่อไป copper เฮ้ยนะ copper ไม่พอเหรอเนี่ยเจอแล้วครับขอ copper หน่อยนะครับขุดไปเอาล่ะน่าจะ craft ได้แล้วครับมาวาง2อันแบบนี้นะครับแล้วก็โต๊ะ enchant ของเรานี่ไง killer spy glass เหรอฮะไหนลองดูดิโอ้โหเหมือนแบบฉีดแสงเลเซอร์ได้เลยว่ะผู้ชมสุดยอดเลยดูดิเห็นปะเป็นแสงเลเซอร์ครับเดี๋ยวต้องลองไปใช้ว่ะแล้วก้อนต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องไป craft ที่ stronghold นะครับผมเพราะฉะนั้นหนีออกไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราใช้เนี่ยกับกระต่ายดูดีกว่าครับนี่ฟื้นเป็นลำแสงเลเซอร์นะครับเฮ้ยเหมือนจะควบคุมมันได้ด้วยว่ะดูดิลอยได้เลยฮะเอาเป็นว่าแท่ง blaze นะครับผมมา craft เลยฮะขอทั้งหมด8ก่อนละกันครับผมไปทางไหนฟึบป่าไปทางนี้เหรอทิศใต้นะครับไปทิศใต้ของเราฟึบจัดไปฮะเฮ้ยคุณผู้ชมลงแล้วครับเจ้านี้เราใช้เป็นนี่ดีกว่าเอ็กซเรย์นะครับขุดไปแบบนี้ผมเฮ้ยตก <laughs> ดีเนี่ยเป็นน้ำเนี่ยครับผมนี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วครับ stronghold ของเราเนี่ยครับผมจัดไปดิอ่ะทีนี้เนี่ยเราจะขุดบล็อกนี้ครับเป็นหนา mossy เนี่ยครับผมซึ่งถามว่ามาทำไมนะครับนี่อันนี้ผมบอกเลยว่าโกงที่สุดแล้วแหละวาง copper แบบนี้ครับเราจะได้เป็น OP Spy Glass นะครับโอ้โหดูดิเรืองแสงด้วยนะฮะไหนลองใช้ดูซิมองไปผมนี่มันจะเป็นกล่องออกมาแบบนี้นะครับซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยไหนดูของซิมันก็จะมีของ OP ต่างๆนะครับดูดิโอ้โหโคตรโหดใส่เลยแล้วกันนะฮะบอกแล้วอันเนี้ยโกงสุดแล้วนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวผู้ชมดูที่ขุดแต่ละอันเดนะฮะของดีทั้งนั้นครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาฟาร์มของกันสักนิดนึงดีกว่าจัดไปเอาให้แบบโหดๆเลยฮะนี่ไงโอ้โหดูดาบดิ sharpness 3อ่ะเอามานะครับเฮ้ยหมวกกันระเบิดจัดไปฮะขอหน่อยเอาล่ะเราก็ได้อัปเกรดของกันมาแล้วนะครับนี่ถือว่าเยี่ยมมาแล้วผมต่อไปก็เหลือแค่ลุยแล้วแหละซึ่งถ้าเราจะฆ่ามันเนี่ย Ender Dragon นะครับน่าต้องใช้เป็นแบบว่า nuke นะครับผมแล้วก็ killer เนาะส่วน portal นี้น่าจะใช้ประโยชน์อยู่ฮะเอาล่ะจากวันนี้ห้องอยู่ไหนวะเนี่ยหาดีกว่าเอ็กซเรย์น่าพอช่วยได้ครับไหนดูซิลงมาตรงนี้นะครับผมเจอหรือเปล่าไม่เจอว่ะเอาล่ะในที่สุดก็เจอนะครับมาเฮ้ยนะโอ้โหตกอีกแล้วล่ะกว่าจะเจอห้องมันนะครับโอ้โหหายากมากเลยมาเราก็จะต้องทำการวางแบบนอน safe นิดนึงนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยฮะจะเอาอะไรอีกฮะพอแล้ว silverfish อะพอแล้วอย่างแรกก็ขุดไปก่อนเลยนะครับมาแล้วก็วางเพิ่มไปครับผมฟื้พอหรือเปล่านะขาดอีก2ว่ะขาดอีก2ก็ค้าเพิ่มแล้วก็วางไปฮะอ่ะทีนี้ครับผมเรามาเตรียมของกันนิดนึงดีกว่าประมาณนี้น่าจะพอนะครับเฮ้ยธนูต้องใช้ป่าวะไม่รู้ว่ะเดี๋ยวขอลองซะหน่อยแล้วกันแบบว่าจะได้ใช้ยิงนะครับอ่ะค้าเผื่อเนาะเอาล่ะคุณผู้ชมถึงเวลาลุยแล้วครับจังหวะนี้โดดเข้าไปดีครับ let's go เอาล่ะโอ้โห ผุดขึ้นอีกแล้วนะฮะมาหนึ่งนะทำไมมันดูแหลกๆวะไหนดูซิใช้อะไรฆ่ามังกรดีนะครับเอาล่ะขึ้นมาแล้วครับมาไอ้ killer นี่มาใช้กับนี้ได้หรือเปล่าวะฟึบจ่อไปครับจ่อไปแบบนี้ระเบิดหรือเปล่าวะเฮ้ยมันไม่ระเบิดว่ะแต่โดน Enderman แทนอ่ะเดี๋ยวนะไฟติดเลยฮะไม่ระเบิดเหรอแล้วถ้าเป็น nuke เลยครับนี่เสก nuke ไปนะครับได้หรือเปล่าระเบิดไปดีครับได้อยู่นะแต่ว่าใช้ธนูยิงก็น่าจะง่ายเหมือนกันครับ warp ขึ้นไปตรงนี้นะครับผมน่าจะพอดีนะเนี่ยเอาล่ะขึ้นมาครับขึ้นมารู้สึกว่ามีการระเบิดน่าจะได้อยู่นะนี่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ธนูของเรายิงไปดิครับระยะประมาณนี้ไม่น่าพลาดครับผมพี่ชาข้างๆด้วยนะฮะสอยไปดิครับเฮ้ยผู้ชมผมยิงไม่โดนว่ะอะไรวะเนี่ย กว่าจะโดนนะครับก็เดี๋ยวลองใช้นี่ดูดีกว่า warp ไปครับตรงนี้โอเคไหนดูซิบางทีมันไม่ยอม warp ว่ะโอเคมาแล้วฮะแบบนี้จะได้ยิงง่ายขึ้นนะครับมากระโดดยิงไปเรียบร้อยครับผมเหลืออีกนิดเดียวแล้วนะฮะซึ่งเดี๋ยวเรา warp ไปฝั่งนั้นดีหรือเปล่าวะ warp มาตรงนี้ครับผมได้ป่าวะโอเคได้อยู่แล้วก็ตรงนี้ครับนี่ไงโอ้โหโคตรโกงนะครับ warp ได้เนี่ยเหลือแค่3แล้วนะครับอีกนิดเดียวมาอันสุดท้ายผมใช้ nuke แล้วกันเนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยครับระเบิดไปแบบชิวๆนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยระเบิดเสร็จแล้วใช่ไหมลงไปข้างล่างด้วยยิงไปฮะโอเคแล้วก็ตรงนี้ครับผมลงมาด้านล่างเรียบร้อยครับผมแล้วก็ทำลายทิ้งไปแล้วกันนะครับถึงเวลาใช้งานแล้วจี้ไปครับเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนเราแบบควบคุมมันได้ดูดิปะลากไปฮะลากไปฮะเอ้ยเฟี้ยวอ่ะควบคุมมังกรได้ด้วยฮะได้สุดยอดพลังมาแล้วครับนี่โยนนะหมุนรอบเลยครับหมั่นไส้ว่ะแต่ว่าถ้ามันโดนแบบ nuke น่าจะเจ็บกว่านะผมว่าโดน killer ไม่ค่อยเจ็บเลยครับถ้าเป็น Enderman อ่ะเจ็บหรือเปล่านะปึ๊บนี่ครับผมลาก Enderman ไปทั่ว map เลยฮะเรียบร้อยได้แก้แค้นแล้วว่ะโอ้โหไฟลุกฮะว่าไงล่ะว่าไงล่ะส่วน Ender Dragon เนี่ยอะลงมาด้านล่างได้แหละนะไม่ยอมลงมาสักทีผมว่ามังกรเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนดีกว่านะครับเดี๋ยวใช้ nuke ดีกว่าแต่วันนี้ killer อ่ะใช้ไปก่อนแล้วกันแต่มันไม่ยอมลงมาสักทีนะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะบินวนแล้วว่ะเตรียมตัวใช้ nuke กันดีกว่าครับจังหวะนี้ยิงไปก่อนเนาะเจอ nuke ไหนดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ Ender Dragon ของเราวางไปดิครับนี่เอาเยอะๆเลยนะคลิกขวาไปเอาให้มันเจ็บที่สุดฮะระเบิดไปดิครับโอ้โหดูดิโคตรเจ็บฮะอะไรวะเนี่ยลงมาเพื่อนลงมาดู damage เร็วไม่ยอมตายฮะถึกจังเฮ้ยถ้าเราแบบวางแบบเนี้ยแล้วเราก็ลากมันไปอ่ะได้ป่าวะไปตรงกลางซะเอ้ยไม่โดนไม่โดนวาง nuke นะครับแล้วก็โอเคลากมาไว้ตรงนั้นนะครับผมจะโดนหรือเปล่านะได้อยู่ผู้ชมได้อยู่วิธีค่อนข้างโกงฮะนี่เสก nuke ไปครับแบบนี้แล้วก็ลากมังกรมาตรง nuke ครับผมตายแน่นอนจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ <laughs> ปิดบัญชีมังกรนะครับเหมือนบังคับให้ตายอ่ะเข้าประตู warp ไปดีกว่าลงมาด้านล่างนะครับเรียบร้อยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันโกรธแค้นเราเหรอเฮ้ยไม่เอาไม่เอา warp กลับดีกว่าครับมานึงยิง portal ตรงนี้นะครับผมตรงนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้ warp กลับเฮ้ยเจ็บว่ะwarp กลับมาแล้วครับเรียบร้อย <laughs> โอเคครับผมคุณผู้ชมครับพอเข้าประตูเมื่อกี้เนี่ยเกมดับเลยครับไม่รู้ว่าทำไมนะแต่ว่าก็ถือว่าจบไปที่เรียบร้อยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น mod นี้เนี่ยก็ต้องไปสมัคร Patreon ของวิบด้วยนะครับถึงจะได้เล่นนะโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ